และมาถึงช่วงของแจ๋วพารวยนะคะ ในช่วงนี้ชีวิตเราดำเนินกันต่อไปค่ะหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้นะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ต้องมีกำลังใจที่ดีส่งให้กันค่ะ อย่างเช่น วันนี้นะคะแจ๋วพารวยที่เราแนะนำให้ได้รู้จักกันนี่นะคะ เกิดจากแรงบันดาลใจของการที่อยากได้กระเป๋านะคะ ที่เป็นกระเป๋าพยาบาลในสมัยสงครามโลก แต่หาในตลาดหาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้ค่ะ ดังนั้นจึงผลิตใช้เอง และกลายเป็นอาชีพในที่สุด ติดตามได้นะคะ แจ๋วพารวยค่ะ คุณชัยธวัฒน์นามลีหรือว่าคุณหนุ่ยนะคะเป็นหนุ่มน้อยจากจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ยึดอาชีพวาดภาพเลี้ยงตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพอยู่นานหลายปี เขาเป็นเจ้าของผลงานกระเป๋าสุดแนวนะคะ ที่ชื่อว่า Old School Bag ค่ะ คุณหนุ่ยเล่าว่าตัวเองนี่นะคะเป็นผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าแนว vintage แล้วก็ชอบออกแบบประดิษฐ์สิ่งของต่างๆอยู่แล้วค่ะ วันหนึ่งเปิดอินเทอร์เน็ตนะคะเห็นภาพกระเป๋าพยาบาลที่มีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ที่เขาใช้กันในสมัยสงครามโลกนะคะแหมฟังแบบนี้แล้วนึกถึงโกโบริจริงๆเลยนะคะ คุณหนุ่ยบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกอยากได้ค่ะ จึงเดินไปดูตามสถานที่ต่างๆ หลายแห่งก็ไม่พบนะคะ ยิ่งทำให้ความรู้สึกอยากได้เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น จึงลองทำขึ้นไว้ใช้เองค่ะ และเมื่อคนรอบข้างได้มาเห็นต่างชื่นชอบ แล้วก็ว่าจ้างให้ทำจึงมีแนวคิดนะคะว่าน่าจะทำขายดูบ้าง จากนักวาดรูปนะคะต้องกลายมาเป็นนักผลิตกระเป๋าแฟชั่น จากที่เคยจับดินสอและพู่กันกลับต้องมาใช้จักรเย็บผ้า นั่นย่อมเป็นเรื่องที่ลำบากแล้วก็ยากสักหน่อยนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อน คุณหนุ่ยต้องใช้เวลาในการสร้างความคุ้นเคยอยู่นานค่ะ กว่าจะคล่องตัวแล้วก็เริ่มมีความชำนาญ รู้จักเทคนิคที่จะทำให้ผลิตงานได้อย่างรวดเร็วและมีคุณภาพ ขั้นตอนในการทำกระเป๋าเนี่ยนะคะ คุณชัยธวัฒน์บอกว่าไม่ได้เป็นผู้ผลิตเองทั้งหมดค่ะ แต่ว่าได้มีการว่าจ้างกลุ่มชาวบ้านในจังหวัดสุรินทร์ให้ช่วยกันเย็บชิ้นส่วนให้ ส่วนตัวคุณหนุ่ยเองเนี่ยนะคะ จะนำมาประกอบเป็นทรงกระเป๋าพร้อมทั้งออกแบบลวดลายในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งนอกจากจะเป็นการเสริมรายได้ให้กับคนในชุมชนแล้ว ยังเพิ่มจำนวนการผลิตกระเป๋าให้ได้มากขึ้นด้วยค่ะ กระเป๋า old school bag นะคะที่ผลิตขึ้นก็ผลิตขึ้นด้วยกระดาษแข็งที่ห่อหุ้มด้วยหนัง มีความทนทานนะคะ และที่สำคัญก็คือสามารถรับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่ง ป้องกันน้ำก็ได้นะคะ มีหลายแบบหลายขนาดให้เลือก แต่ละลายเนี่ยเน้นลายแบบแปลกตา ตลกบ้างนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ นั่นก็คือความเก่าความย้อนยุคคลาสสิก จนกลายมาเป็นกระเป๋าที่เรียกกันว่า old school bag นะคะ หรือว่ากระเป๋าสุดแนว ปัจจุบันนะคะ กระเป๋ารูปแบบที่ขายดีที่สุด ก็คือกระเป๋าพยาบาลแล้วก็กระเป๋าวิทยุทรานซิสเตอร์นั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าขนาดรูปทรงมาตรฐานเนี่ยจำหน่ายกันอยู่ที่ 350 บาทนะคะ คุณผู้ชมท่านใด สนใจงานดีๆนะคะ ไอเดียเก๋ๆแบบนี้ 0852251855 นะคะ 0852251855 ค่ะ และนี่ก็คือแจ๋วพารวยของเราประจำวันนี้นะคะ ไอเดียเยี่ยมจริงๆนะคะ คุณผู้ชมท่านใด จะลองนำไปทำดูบ้างก็ได้ หรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยช่วยสนับสนุนผลงานของเราน่าจะดีกว่า
ใช่ราคาไม่แพงนะ
นะคะ
350 กับการที่อู๋มานั่งประกอบนี้มานั่งต่อกมาให้เป็นรูปทรง
ใช
ต้องให้เขาเป็นงาน
กระเป๋า
รู้สึก
ต้องให้
ไอเดีย
ว่าจะจองหมดแล้วตรง
นะคะ
โดนจองหมดแล้ว
นี้ค่ะ
ดูแบบ
ถูก
เอาเหรอ
วิทยุเนี่ยรู้สึกจะขายดีที่สุด
ใช่ค่ะ
เพราะเหมือนจริง ๆเหมือนเราถือทรานซิสเตอร์เนาะ
เหมือนมาก แล้วลองเปิดดูแล้วนะคะ ข้างในก็ใส่ของได้แบบกว้างจุมาก
จุนะจุ
แล้วก็ลองสะพายดูแล้วก็เก๋อะมีความรู้สึก
ค่ะ
เก๋เนาะ
ว่าไม่อายใครอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักดีค่ะ
คนทันสมัยอย่างเราก็ต้องอย่างนี้แหละ
ค่ะ เหมาะกับยุคเราเลยทีเดียวนะคะ
ถูก
มีไอเดียใส่ลงไป
ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ก่อนหน้านั้นอีก พวกเราเป็นครั้งที่หนึ่งเลย
ค่ะ
ใส่ไอเดียลงไปค่ะ ของที่ดูธรรมดาก็จะเพิ่มมูลค่า แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณ